สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมลุงมุกอีกแล้วนะครับในช่อง LungMook Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะไปย้อนสู่ วันวานของทุกท่านนะสมัยเป็นเด็กนะครับทุกท่านก็คงชอบดูการ์ตูนเนี่ยนะถ้าพูดถึงการ์ตูนก็จะมีอยู่เรื่องหนึ่งนะที่ทุกคนเนี่ย ต้องเรียกว่าเคยดูแหละเป็นยุคผมผมก็ต้องดูนะครับการ์ตูนที่ว่านั่นคือเจ้าแมวสีฟ้านะครับ DORAEMON ครับวันนี้นะเขามาจัดเทศกาลที่ประเทศไทยนะครับก็คืองาน DORAEMON and Friends Tour in Thailand นะครับ ในงานนี้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมกันแต่ก่อนที่งานจะเริ่มเนี่ยมันมีเทศกาลจัดนะครับอยู่ที่ MRT พหลโยธินนะครับซึ่งวันนี้นะผมก็จะพาทุกท่านนะครับเข้ามาชมดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับในงานเดี๋ยวตามผมไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ครับอย่างที่บอกนะครับงานเขาก็จัดนะครับบริเวณนี้เรียกว่าเรียกน้ำย่อยนะครับก่อนที่งานจริงจะเริ่มที่ไอคอนสยามนะครับแล้วก็มาจัดกันที่ MRT พหลโยธินนะครับ ชื่องานก็คือ 100% DORAEMON and Friends Tour in Thailand ครับงานก็จะมีตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 1 พฤษภาถึง 22 มิถุนายนเลยนะครับ ครับในบริเวณที่เขาจัดนะครับแสดงโชว์เนี่ยก็จะมีหุ่นของ DORAEMON นะครับตัวใหญ่เนี่ยทั้งหมด 13 ตัวนะครับ 13 character เนี่ย มาให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปนะครับคู่กัน ก็เรียกว่าจัดกันเต็มพื้นที่เลยนะครับที่ สถานี MRT พหลโยธินนะครับ ภายในสถานีนะครับเขาก็ตกแต่งนะครับเป็นธีม DORAEMON เลยจะเรียกว่าทุกจุดนะครับของ สถานีเนี่ยก็จะมี DORAEMON ครับโดยเฉพาะนะ character DORAEMON ตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ ทั้ง 13 ตัว บอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับ ตามมาถ่ายเก็บเอาไว้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยคนนี้ยังน้อยอยู่เลยนะเพราะรู้จักกันน้อยนะ ว่าตรงนี้เขามีพื้นที่จัดงานกัน เรียกว่าใครว่างนะอยากจะให้มาเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับบรรยากาศก็คือเข้าสถานีมานะมันก็เจอแล้ว DORAEMON เต็มไปหมดเลย ครับก็เรียกว่าใครที่เป็นแฟนคลับหรือสาวก เจ้าแมวสีฟ้านี้นะครับ และชอบถ่ายรูปนะแนะนำเลยนะครับควรจะมาเพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีหุ่นมาโชว์ด้วยคือหุ่นเนี่ยเขาจะโชว์ถึงแค่วันที่ 28 เมษายนนะครับก่อนที่เขาจะเก็บไปแล้วไป ร่วมกับนิทรรศการใหญ่ที่ไอคอนสยามนะครับ เข้ามาภายในงานนะบริเวณด้านในเขาก็มีการจัดจำลองนะครับ ฉากในการ์ตูนด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ พิกเซลนะเป็นภาพเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ บรรยากาศก็จำลองห้องของโนบิตะเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีหุ่นของ DORAEMON เนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเผื่อมาแล้วอย่าลืมนะครับมาตามเก็บให้ได้นะทั้งหมดมี 13 ตัวนะครับหุ่นตัวใหญ่ที่เป็น character ต่างๆครับ บรรยากาศเขาเรียกเขาก็ทำให้เหมือน ในภาพยนตร์การ์ตูนเลยแต่ว่าตรงนี้เขาจะเป็นบางส่วนก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าจัดตอนนี้ก็คือเขามาจัดที่ประเทศไทย อย่าลืมนะครับประตูนี้อย่าลืมมาถ่ายกันด้วยนะครับ นะครับมาในโซนนี้ เพื่อเป็นงานของ DORAEMON นะครับทำร่วมกับ ศิลปินนะไทยก็คือ คุณบอยโกสิยพงศ์นะครับแล้วก็ฟอสโมเดิร์นด็อกนะครับ แล้วก็จะมี character นะ character ตูนเนี่ยของไทยนะอันเนี้ย ที่เป็นแมว นี่ก็คือจุดหนึ่งนะครับ สำหรับหุ่น DORAEMON นะครับ คุณป๊อตกับคุณบอย ก็เรียกว่าเป็นการร่วมมือนะ ทำ ในรูปแบบนะอันนี้ก็คือเป็นโนบิตะ อยู่กับ นี่ก็คือนั่ง time machine อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อุปกรณ์นะครับของวิเศษของ DORAEMON วุ้นแปลภาษา คอปเตอร์ไม้ไผ่ต่างๆ DORAEMON กับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโนบิสุเกะนะ เจ้า ไดโนเสาร์ งานนี้ก็เรียกว่าเดินกันยาวๆนะครับจากปลายสถานีด้านหนึ่งไปอีกสถานีด้านหนึ่งเลยนะเพื่อไปตามเก็บเจ้าหุ่น DORAEMON นะทั้ง 13 character นะครับก็เรียกว่า มาถ่ายรูปกันได้อย่างจุใจเลยนะ ก่อนที่งานจริงเขาจะเริ่มนะครับอย่างที่บอกนะพอถึงวันที่ 28 เมษายนเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเก็บหุ่นอย่างนี้นะครับเพื่อเอาไปร่วมกับอีกประมาณ 80 กว่าตัวนะ ไปจัดที่ไอคอนสยามนะครับซึ่งก็จะมีการขายตั๋วเดี๋ยวรายละเอียดนะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่างานเนี่ยเขาจะมีที่ไอคอนสยามนะเดี๋ยวรายละเอียดของงานจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ผมนะครับมีรายละเอียดให้ทุกท่านนะครับที่ชมได้รับทราบกันนะครับ บริเวณสถานี MRT นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยที่สาขาพหลโยธินเนี่ยเขาก็จะมีนะครับจำหน่ายบัตรล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่จะเข้าชม
ครับก็สำหรับรายละเอียดงานนะครับของ DORAEMON 100%และผองเพื่อนครับใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดผ่านเว็บ Event Pass Ticket ได้นะครับหรือถ้าใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถมา คุยที่หน้าบูธได้ครับอยู่ที่ MRT พหลโยธินครับ ส่วน รายละเอียดของเกี่ยวกับราคาบัตรจะมีราคา199 บาทครับจะเป็นงานที่จัดกลางแจ้งริมแม่น้ำของไอคอนสยามครับชั้น G ซึ่งในภายในงานของ DORAEMON 100% จะมี DORAEMON ทั้งหมด111ตัวจัดอยู่ในงานครับ ส่วนจะราคา450จะเป็นราคาที่จัดในฮอลล์ของชั้น6ครับ จะมี DORAEMON 111ตัวแล้วก็จะมี ผลงานของอาจารย์ฟูจิโกะที่ว่าเป็นพวกเกี่ยวกับรวมลายเส้นของอาจารย์ครับภายในงานในฮอลล์จะมีคาเฟ่แล้วก็ของที่ระลึกขายในงานด้วยครับ ราคา450จะเป็นราคาของเด็กที่สูงอายุที่สูงตั้งแต่90เซนจนถึง120เซนขึ้นไปครับแต่ว่า จะมีรวมของผู้สูงอายุที่60ปีขึ้นไป ส่วนราคา590บาทจะเป็นวันปกติครับของบุคคลทั่วไปก็คือจะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ ส่วน690บาทจะเป็นวันหยุดครับ จะมีรวมวันนักขัตฤกษ์ด้วยแล้วก็ ราคา 1,790 บาท จะเป็นราคาพรีเมียมที่แถม standee 11ตัวแล้วก็สติกเกอร์1เซตครับ อ๋อมีอีกอย่างนึงครับก็คือราคา450จนถึง690จะมีเข็มกลัดของ DORAEMON เป็นแบบสุ่มนะครับจะมีทั้งหมด8ลายสุ่ม1ใน8ลายครับ รายละเอียดงานสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ในเพจครับ 100% DORAEMON และผองเพื่อนครับหรือว่า ในเว็บของ Event Pass Ticket นะครับ
ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมพาทุกท่านนะมาชมนิทรรศการย่อยของ DORAEMON กับเพื่อนนะครับของเพื่อนที่เขามาจัดแสดงโชว์ที่ประเทศไทยนะก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นจุดเล็กๆนะครับเหมือนโปรโมทงานนะก็หุ่นที่เข้ามาตั้งเนี่ยเขาจะมีถึงแค่วันที่ 28 เมษายนนะครับส่วนงานจริงเนี่ย เขาก็จะเริ่มนะเดือนพฤษภานะครับที่ไอคอนสยาม นะครับใครที่อยากได้บัตรก็อย่างที่แจ้งมาเมื่อกี้นะก็คือมันสามารถมาซื้อได้นะครับที่ สถานี MRT พหลโยธินนะครับก็จะมีน้องๆนะครับมาขายบัตรล่วงหน้าที่นี่นะครับ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องบอกกล่าวกันว่าขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ